ปัจจยาการวิภังค์ในพระวิภังคกถาปกรณ์ที่ 2 ในพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ความว่า ปัจจยาการวิภังค์ที่ครบหก แจกอาการแห่งปัจจัยคือธรรมที่เป็นเหตุก่อให้เป็นผล มีองค์ 12 อวิชชา โมหะ ความหลงที่ไม่รู้แจ้งในสัจจะทั้งสี่ ซึ่งเป็นธรรมของควรรู้ อวิชชานี้เป็นองค์ที่หนึ่ง สังขารธรรมที่ปรุงตกแต่งคือบุญที่เป็นกามาพจร และรูปาพจร ชื่อว่าบุญญาภิสังขาร บาปเจตนา ชื่อว่าอบุญญาภิสังขาร อรูปาพจรกุศล ชื่อว่าอเนญชาภิสังขาร สามนี้ชื่อว่าสังขาร เป็นองค์ที่สอง วิญญาณจิตในปฏิสนธิ เป็นองค์ที่สาม นามรูป นามคืออรูปขันธ์ที่สี่ รูปคือรูปขันธ์ นามรูปนี้เป็นองค์ที่สี่ อายตนะภายในหก คือ จักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กาย มนะ นี้เป็นองค์ที่ครบห้า ผัสสะ ความถูกต้องแห่งจักขุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กาย มนะ นั้นเป็นองค์ที่ครบหก เวทนา ความเสวยอารมณ์ เกิดแต่ผัสสะหก นั้นเป็นองค์ที่เจ็ด ตัณหา ความที่ใจดิ้นรนกระสับกระส่าย ทะยานอยากปรารถนาในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรม เป็นองค์ที่แปด อุปาทาน การถือมั่นต่อกาม และทิฏฐิ และศีลวัตร และอัตตวาทะ กล่าวว่าตนเป็นองค์ที่เก้า ภวะคือเครื่องเกิดคือกรรมชื่อว่ากรรมภพ ขันธ์ที่เกิดเพราะกรรมนั้นชื่อว่าอุปตติภพ สองนี้ย่นเข้านามเดียวชื่อว่าภพ เป็นองค์ที่ 10 ชาติความเกิดเป็นขันธ์ห้าหรือหนึ่ง แต่รูปขันธ์หรือสี่ แต่นามขันธ์ก็ดี ในกำเนิดนั้นๆ เป็นองค์ที่ 11 ชรา ความชำรุดเสื่อมไปแห่งขันธ์ที่เกิดแล้ว มรณะ ความม้วยมอน พินาศขาดตกไปของขันธ์ที่ชำรุดนั้น สองนี้รวมเป็นหนึ่ง ว่าชรามรณะ เป็นองค์ที่ 12 อื่นอีกคือ โสกะ ความแห้งใจ ปริเทวะ ความพิไรรำพันเพ้อด้วยวาจา ทุกข์ ความเจ็บกาย โทมนัส ความไม่สบายจิต อุปาสายะ ความคับแค้น ห้าส่วนนี้ท่านมิได้ว่าเป็นองค์ ท่านกล่าวว่าเป็นแต่นิสันทผล ที่ไหลมาแต่ชาติความเกิดนั้น และอาการของปัจจัยมีองค์ 12 นี้ ย่อมเป็นเหตุก่อให้เกิดผลต่อๆ ไปคือ อวิชชาเป็นปัจจัยของสังขาร สังขารเป็นปัจจัยแห่งวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยแห่งนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยของอายตนะ อายตนะเป็นปัจจัยแห่งผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแห่งเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยแห่งชาติความเกิด ชาติความเกิดเป็นปัจจัยแห่งชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปาสายะ กองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมเกิดขึ้น พร้อมด้วยประการดังนี้ ปัจจยาการมีองค์ 12 นี้ จำแนกในปัจจยาการวิภังค์